เนาะรอบที่แล้วก็อ่ะทั้งบนทั้งล่างหนึ่ง เจ็ดนะครับนี่อ่า อ่ะก็ขอให้เดิน สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรสองตัวล่างนะครับสถิติก็จะเป็นในที่ในสี่งวดติดนะครับหกชุดเนาะสี่งวดติดงวดนี้ลงงวดแรกนะครับงวดนี้ลงงวดแรกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งงวดนี้ลงงวดแรกงวดที่แล้วไม่มีให้ดูเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ใครไม่ชอบก็ผ่านได้หรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรอื่นก็ได้นะครับเริ่มเข้ามาตั้งแต่งวดวันที่สิบหกนะครับมีนาเนาะสูตรหลักสิบนะฮะจะได้แปดกับเก้าหลักหน่วยจะได้ในที่ได้เจ็ด แปด เก้านะครับสลับในผลที่ออกล่างเลยนะฮะวันที่นะครับสิบหกมีนานะครับล่างก็จะออกไปนะครับในที่ในเจ็ด แปดนะครับ เจ็ด แปดอ่ะนั่นแหละนะครับก็มาในที่ในนะครับแปด เจ็ดเนาะมาในตัวกลับนะครับงวดที่สองนะครับหลักสิบ ศูนย์ หนึ่งหลักหน่วยเจ็ด แปด เก้านะครับสลับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับอ่ะให้ไปศูนย์ เก้าออกมาเก้า ศูนย์นะงวดที่สามนะฮะหลักสิบเป็นเจ็ด แปดหลักหน่วยเป็นเจ็ด แปด เก้าแล้วสลับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่นะครับล่างก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เก้า นะครับก็มาในตรงๆนะครับเนาะอ่ะถัดมานะครับนะงวดนี้มาบนด้วยเนาะเก้า แปด เจ็ด เก้านะครับแล้วก็วันที่สองนะครับพฤษภาหลักสิบ หนึ่งกับสองหลักหน่วยเป็นห้า หก เจ็ดนะฮะผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง เจ็ดล่างนะครับอ่ะก็นะครับไปออกในที่ในสองตัวบนด้วยนะครับก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะสำหรับในงวดของวันที่นะครับสิบหกพฤษภาคมนะจะได้เลขตัวไหนมาดูขั้นตอนวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันนะครับก็หาวันที่สิบหกแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับสูตรนี้ง่ายๆเลยหาหลักสิบนี่เราจะนำหลักแสน หลักแสนคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับแล้วก็หลักพันนี่คูณด้วยเลขคงที่สองตัวนะครับห้ากับเก้า แล้วก็หลักสิบบนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สอง นี่นะครับคูณแบบนี้ไปทุกๆงวดนะครับสอง ห้าเป็นสิบ นะครับสาม ห้าเป็นสิบห้าเนาะ สาม เก้านะครับเป็นยี่สิบเจ็ด ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ จะบวกทั้งหมดนี้นะครับห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสองก็จะได้สอง นะครับ ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับก็ อ๋อหลักหน่วยอ่าขออภัยนะฮะเนาะหลักหน่วยด้วยเอาหลักหน่วยล่าง นะครับมาคูณด้วยเลขคงที่สามด้วยเกือบลืมแล้วเกือบลืมแล้วนะฮะ ก็ เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะตรงนี้ออกไปก่อน ก็จะเป็นในที่ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์เนาะห้าบวกกันกับเจ็ดนี่ก็เป็นสอง สองบวกกับเจ็ดก็จะได้เก้านะครับ เก ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับ ได้เก้าแล้วก็จะลดแต้มนะครับได้หลักสิบจะลดแต้มนะครับหลักหน่วยก็จะลดแต้มเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยดูในหลักหน่วยนะอันนี้หลักสิบ เก้าลดไปเป็นแปดได้แล้วในหลักสิบนะฮะเก้ากับแปดส่วนในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักหมื่น คูณไปด้วยเลขคงที่สองนะครับหลักพันคูณสาม สองหลักแค่นี้เลย นะครับ ห้า สองเป็นสิบนะครับสาม สามนะครับสาม สามก็จะได้ในที่ในเก้านะฮะ จะบวกกันศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับ ถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะลดแต้มนะครับ ลดให้ได้เด่นสามตัวเนาะก็เป็นเก้า แปด เจ็ดนะครับนี่แหละ ก็มาแปด เจ็ดเนาะผลออกเจ็ด แปด นั่นแหละนะครับเนาะงวดแรกนะครับวันที่สิบหกเนาะงวดถัดไปก็คูณเหมือนเดิมเลยนะครับหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักพันคูณห้ากับเก้านะครับหลักสิบบนคูณสองแล้วก็อย่าลืมหน่วยล่างนะครับเนาะคูณด้วยเลขคงที่สาม นี่มีแค่นี้นะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับเจ็ด ห้า สามสิบห้าเนาะนะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับสอง สองเป็นสี่เนาะแล้วก็แปดคูณสาม แปด สามนะครับก็จะเป็นในที่ในยี่สิบสี่นะครับใส่หลักหน่วยเนาะนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สามบวกกันกับสี่ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสี่ก็จะได้หนึ่งนะครับสูตรบอกลดแต้มหนึ่งก็จะได้ศูนย์ในหลักสิบ ต่อมาในหลักหน่วยนะครับเรานำหลักหมื่นคูณสองนะครับหลักพันคูณสาม สองหลักแค่นี้เลยเหมือนงวดที่แล้วเก้า สองเป็นสิบแปดนะครับ เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดก็แปดบวกกับหนึ่งได้เก้านะครับเหมือนงวดที่แล้วเลยก็ต้องเป็นเก้า แปด เจ็ดนะครับผลออกก็จะเป็นเก้า ศูนย์เนาะสูตรให้ไปศูนย์ เก้า งวดที่สองแล้วนะครับถัดมางวดที่สามสูตรเหมือนเดิมเลยหลักแสนคูณห้าหลักพันคูณห้า แล้วก็เก้าหลักสิบบนคูณสอง หน่วยล่างคูณสามนะครับ แปด ห้าเป็นสี่สิบ สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด แปด สองเป็นสิบหกนะครับศูนย์คูณอะไรก็จะได้ศูนย์ ห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกกันกับหกก็จะได้แปด นะครับลดแต้มไปก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แปดกับเจ็ดนะครับสำหรับในหลักสิบต่อมานะครับในที่ในหลักหน่วยหลักหมื่นคูณด้วยสองนะครับหลักพันคูณด้วยสาม นะครับ ก็ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะก็สาม สามเป็นเก้านี่ครับเก้าแล้วตรงนี้นะก็จะบวกกันก็จะเป็นในที่ในเก้า เหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับลดแต้มเป็นเก้า แปด เจ็ดในหลักหน่วยนะผลออกเจ็ด เก้าอ่ะรอบนี้ก็มาในที่ในตรงๆถัดมางวดถัดมานะครับยอหลักแสนคูณห้าหลักพันคูณห้ากับเก้า สิบบนคูณสองแล้วก็หน่วยล่างเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่สาม เก้า เก้าห้าเป็นสี่สิบห้าเนาะสามห้าเป็นสิบห้า สามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเก้าสองเป็นสิบแปดเนาะเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับจะบวกกันทั้งหมดห้าบวกห้าเป็นสิบ เจ็ดบวกกับแปดเป็นสิบห้าเนาะห้าบวกกับเจ็ดเป็นสิบสองนะฮะลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สองในหลักสิบนะครับส่วนในหลักหน่วย นะฮะก็จะนำในหลักหมื่นคูณสองนะครับหลักพันคูณด้วยเลขคงที่สาม สี่ สองเป็นแปดนะครับสาม สามเป็นเก้าก็ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับลดแต้มไปเจ็ดนะเจ็ดก็เป็นหกแล้วก็ลดไปอีกก็จะเป็นห้า นะครับห้า หก เจ็ดนี่แหละนะครับก็เข้ามานะครับในที่ในสี่งวดติดๆเลยนะครับเนาะรอบที่แล้วก็อ่ะทั้งบนทั้งล่างหนึ่ง เจ็ดนะครับนี่อ่า อ่ะก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับล่าสุดเนาะก็นำหลักแสน คูณด้วยเลขคงที่ห้าหลักพันคูณห้ากับเก้า หลักสิบบนคูณสองแล้วก็หลักหน่วยล่างคูณสาม เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ตรงนี้นะครับหนึ่งคูณสองได้สองเนาะแล้วก็เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ จับบวกกันห้าบวกกันกับสองได้เจ็ด เจ็ดบวกกับหนึ่งได้แปดนะครับลดแต้มไปก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แปดกับเจ็ดเหมือนในงวดนี้เลยนะฮะมาดูหลักหน่วยจะเหมือนกันไหมเก้า แปด เจ็ดเหมือนกันไหมหลักหน่วยเราจะนำในที่หลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงหาหลักหมื่นนะคูณด้วยสอง หลักพันคูณด้วยเลขคงที่สาม แปด สองเป็นสิบหก ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ก็บวกจากบวกกันได้หกนะครับลดแต้มหก ห้า สี่ในหลักหน่วย หลักสิบ เจ็ด แปดหลักหน่วยสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ด แปดในหลักสิบนะครับหลักหน่วยเป็นสี่ ห้า หกนะครับนี่แหละจับคู่ไปเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะครับแปด สี่ แปด ห้า แปด หกนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับใครซื้อใครจับไปติดไว้นะครับก็ขอให้มาแล้วกันนะสำหรับในที่ในสูตรสองตัวล่างนะครับรอบที่แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับก็ล่าง แล้วก็เจ็ด เก้าอ่ะก็ตรงตรงล่าง นะครับแล้วก็จะเป็นศูนย์ เก้าเนาะอ่าผลออกเก้า ศูนย์เป็นในที่ตัวกลับ นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในแปด เจ็ดเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นในที่ในตัวกลับ นะครับเนาะอ่ะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรนะครับสองตัวล่างนะครับเน้นเน้นล่างเนาะอ่าสูตรล่างก็ขอให้มาล่างแล้วกันนะครับเนาะหรือใครจะชอบติดจับไว้ในที่ในสองตัวบนก็อันนี้ก็แล้วแต่สมาชิกจะนำไปพิจารณากันนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ